สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนพบกันมาพาแซ่บพามากิน ผัดต้นอ่อนทานตะวันจ้ะ วันนี้ฟิวอยากกินแบบจังซี่เลยจ้ะ ผัดต้นอ่อนทานตะวัน ใส่กระเทียมสองหัว ขนมจีน มาเลยจ้ะมาเลยจ้ะแซ่บๆกันไปหน่อยไหม อืม แซ่บหวาน อืม ขนมจีน อืม แซ่บ ต้นอ่อน อืม อร่อย กระเทียม อืม <coughs> งดอาหารรสจัด คอพอดีพี่น้อง สงสัยจะอักเสบ อืม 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 แซ่บ อร่อย ขอบ่มเส้น ตัวโดนไปกินเทีย แซ่บจ้ะ เอาไปกินดูนะจ๊ะแซ่บดีเด้อบอกให้ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะ แม่มาสิมาคิดคลิปมาสิบกว่านาทีจ้ะ บ่เกินยี่สิบ ก็สิมีคนเบิ่งมัน นาทีกว่าๆเขาก็เศร้าเบิ่ง คนเบิ่ง ไม่เป็นรอย แต่ว่า แต่เขาเบิ่งหน่อยเดียว กระเทียมทำให้สุก <coughs> มันเหมือนมันน่ะ เนี่ยคือมันจ้ะ ข้าวกินมัน อืมแซ่บ อร่อยมาก อืม ขนมจีนกินกับอะไรก็อร่อย จะว่าบ่พี่น้อง อืมอร่อยมาก เฮ็ดกินแต่ส้มตำแล้วก็เบื่อเนาะ คนเบิ่งได้เบื่อ คนกินบ่เบื่อพี่น้อง คนกินกินทุกมื้อก็ได้จ้ะ กินซุคลิปก็ได้ อืมแต่คนเบิ่งอะติ บ่สิว่าเห็นแต่เห็นแต่กินแต่ส้มตำกินแต่ตำตำตำ นี่คือบ่กินอย่างอื่นแน่ประมาณเนี้ย กินมันแซ่บเนาะ เขาก็กินน่าแซ่บตัว ถ้าบ่แซ่บก็สิกินให้หยังแม่นบ่จ้ะบ่า อืม ก็ขอบคุณขอบคุณ ที่มากดไลค์กดแชร์ด้วยว่า เขามาเป็นหมู่แล้วพี่น้องมีก็ หกพัน กว่าแล้ว แต่ก็บ่มีคืบหน้าอืม คืบหน้าแน่ก็คนคนมากดติดตาม หลาย ก็ดีใจจ้าที่มากดติดตามหลายๆแต่ว่า ซอยให้นางเบิ่งคลิปให้นาง หลายๆเด้อจ้า เบิ่งหลายๆนาทีประมาณ สี่ห้า นาทีขึ้นสินะ บ้านยาสามนาทีขึ้นสี่นาทีสี่นาทีขึ้นประมาณ บ่แม่นว่าเบิ่งคนละนาทีครึ่งว่าน่ะก็เซาเบิ่งเนาะจ้า นางก็บ่ได้เวลาเวลานางก็หายจ้า บ่เฮ็ดก็คิดฮอดเด้อจ้ะแต่บ่เฮ็ดคลิปบ่ได้บ่เฮ็ดคลิปนี่ก็คิดฮอดอยากลงคู่มื้ออยากลง อยากลงอยากเฮ็ดคู่มื้อแล้วก็อยากลงคู่มื้อนะจ้ะ บางเที่ยก็เวลาก็ มันบ่ได้นะจ้ะเวลา เฮ็ดงานเมื่อยหรือว่างานหลายจังงาน มันหลายงานมันหลายบ่ฮู้จะก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ดก็เลยบ่ได้เฮ็ดจังซี่นะ เฮ็ดคู่มื้อพี่น้องเฮ็ดคลิปคู่มื้ออยากลงคู่มื้อ บ่เฮ็ดคลิปก็ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องสุผู้สุคน สิลง แต่ว่าถ้าลงให้ในอั่นเฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กแฟนเพจนะจ๊ะมันก็ ก็มีจ้ะ ก็ เฟซบุ๊กก็มีน้องแม่น้องมายด์พาแซ่บคือเก่านั่นแหละจ้ะ เมื่อก่อนก็สิไปกินแซ่บกินนัวเนาะ ชื่อเก่าชื่อเดิมก็สิเป็นกินแซ่บกินนัวแต่ว่า นี่ก็เปลี่ยนใหม่พี่น้องเปลี่ยนใหม่มาหลายปีแล้วล่ะเออหลายปีแล้วล่ะ มาดูนั่นล่ะ ว่าแม่น้องมายด์พาแซ่บ ขอฝาก ติดตาม กดไลค์กดแชร์กดแบบเป็นคลิปยาวๆให้แม่น้องมายด์แหน่จักบาทนะจ๊ะ สิไลฟ์สดก็เว้าบ่เก่งเนาะเอาสิเว้ากับไผ แต่ก็รู้จ้ะ มันมีเวลาไหม ถ้าสิไปไลฟ์อยู่แผงก็ มันเฮ็ดง่ายพอ ขายของพร้อมเลยจ้ะขายของก็ มันลูกค้ามาก็บ่ได้ได้เว้านำ เว้าบ่เก่งนำแน่ล่ะจักสิเว้ากับไผ จักสิมีประเด็นหยังเว้าแน่เนาะ อืม เฮ็ดคลิปตั้งแต่น้ำหนักสี่สิบเจ็ดจ้ะ เดี๋ยวนี้ก็สิขึ้นประมาณห้าสิบห้าแล้ว แต่ว่า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้าพบกันคลิปหน้าลำลำด้วยสุขสุขและการแข็งแรงรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เข้าหน้าร้อนแล้วดูแลสุขภาพนะคะกินอะไรก็ กินร้อนช้อนกลางหรือว่ากินร้อนนะจ๊ะ จะไม่ได้ท้องเสียนะจ๊ะ บ๊ายบาย